อ้าว
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูกพลอย
วันนี้ขอมารบกวนมื้อเย็นด้วยนะคะ
ได้เลยนี่ไงวันนี้ซื้อมาเยอะเลยทั้งกุ้งเผาทั้งหอยนางรมเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวพ่อเข้าไปอุ่นกับข้าวก่อนนะลูกนะคุยไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเธอมีอะไรจะพูดก็พูดมา
เธอเลิกกับเอกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ ตอนแรกก็เห็นเธอตื้อเขาดีดี
ไม่ต้องแกล้งมาสตอเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าฉันเลิกกับพี่เอกเพราะอะไร เพราะคืนนั้นเธอเองไม่ใช่หรอที่หลอกให้พี่เอกมาที่บ้านฉันน่ะ
รู้แล้วเหรอ เฮ้ยก็ดีแล้วนี่ งั้นเธอควรจะขอบใจเพื่อนที่แสนดีอย่างฉันป่ะ ที่ทำให้เธอหายโง่
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันก็ขอตอบแทนเพื่อนที่แสนดีอย่างเธอเนี่ย โดยการบอกพี่วินิตเรื่องของเธอดีไหม
หมาเนี่ย พอมันจนตรอก มันก็ทำได้แค่ขู่เนาะ เรื่องของฉันกับอาร์ต พี่วินิตรู้ทุกอย่างหมดแล้ว แล้วเธอรู้อะไรปะ เขายอมให้ฉันกับอาร์ต คบกันต่อด้วย เธอไม่มีทางพังชีวิตของฉัน หรือเห็นชีวิตของฉันพังเป็นครั้งที่สองหรอกนะ ก็จะมีแต่ฉันเนี่ยแหละ ที่จะมองเห็นชีวิตของเธอต้องพังอีกครั้ง วันนี้ฉันไปดูเอกภพต่อยมวยมานะ แต่น่าเสียดาย แพ้น็อกตั้งแต่ครั้งแรกที่ชกเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเธอ
หมายความว่ายังไงอ่ะหมายความว่าหมายถึงพี่คือพี่เอกแพ้เพื่อฉันเหรอ
ก็เธอรังเกียจเขา เธอทิ้งเขา เพราะอะไร เพราะเขาเคยติดคุกมาก่อน จนเขาต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับไปหาเขา ถึงขั้นต้องยอมล้มมวย เพื่อจะได้ขึ้นชกอีกครั้ง เพื่อเธอ
พี่เอกเนี่ยนะพี่เอกเนี่ยนะยอมล้มมวยเหรอ
ใช่ มันตลกไหมล่ะวิว ที่ชีวิตใครๆเมื่ออยู่ใกล้เธอ ทำไมมันพังขนาดนี้อ่ะ ฉันฉันต้องโดนไล่ออกจากโรงเรียน ก็เพราะเธอ เอกภพ ต้องยอมล้มมวยชีวิตพังก็เพราะเธออีกอ่ะ
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อว่าพระเอกยอมล้มมวยฉันไม่เชื่อเลย
ก็ถ้าเธอไม่เชื่อ งั้นก็ไปฟังจากปากเอกภพกันเลย
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา